สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนในหัวข้อของการลบนะคะ การลบคืออะไร การลบก็คือการที่เรามีอยู่จำนวนหนึ่ง แล้วเราแบ่งให้เพื่อนไป หรือว่าเราทำหล่นหายไปนั่นเองนะคะ เรียกว่าการลบนะคะมาดูตัวอย่างที่1นะคะ คุณครูมีรถอยู่ 12 คันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาแบ่งให้อาชีนะคะ แต่คุณครูยังไม่บอกนะว่าแบ่งให้อาชีเท่าไหร่เนาะ เด็กๆสังเกตกรอบสีแดงนะคะ คุณครูแบ่งให้อาชี เพราะฉะนั้นต้องเป็นวิธีลบนะคะเดี๋ยวมาดู 1 คัน 2 คัน 3 คัน 4 คัน 5 6 คัน 7 คัน 8 และ 9 คุณครูแบ่งให้อาชีทั้งหมด 9 คันนะคะเพราะฉะนั้นของคุณครูก็จะต้องไปหายไป 9 คันเหมือนกันนะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูว่าของคุณครูจะเหลือรถทั้งหมดกี่คัน สังเกตที่กรอบสีน้ำเงินนะคะลูก เด็กๆสังเกตที่กรอบสีน้ำเงินนะคะ คุณครูจะเหลือรถทั้งหมด 3 คันถูกต้องค่ะเดี๋ยวไปดูข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไปนะคะ คุณครูมีแอปเปิลอยู่ 18 ลูกนะคะ มีอยู่ 18 ลูก คุณครูต้องการแบ่งให้น้องน้ำเหมือนเดิมนะคะ คุณครูต้องการแบ่งให้น้องน้ำ ทีนี้สังเกตกรอบสีแดงเหมือนเดิมนะคะ คุณครูจะแบ่งให้น้องน้ำกี่ลูก เดี๋ยวเรามานับพร้อมกันนะลูกนะ1 2 3 4 5 และ 6 ลูก คุณครูแบ่งให้น้องน้ำไป 6 ลูก เพราะฉะนั้นของคุณครูก็จะต้องหายไป 6 ลูกเช่นกันนะคะในกรอบสีแดงไม่มีแล้วนะ กรอบสีแดงที่คุณครูวงไว้คือคุณครูให้น้องน้ำไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นของคุณครูหายไปแล้วนะคะ เด็กๆเห็นไหม ทีนี้มาดูกรอบสีน้ำเงิน คุณครูถามว่าคุณครูจะเหลือแอปเปิลกี่ลูก เด็กๆนับสิคะ คุณครูจะเหลือแอปเปิลกี่ลูก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12คุณครูต้องเหลือแอปเปิล12 ลูกนะคะทีนี้มาดูกิจกรรมของเรานะคะ กิจกรรมของเรานะคะ ให้เด็กๆวาดภาพแทนจำนวนที่กำหนดให้ตามตัวอย่างนะคะ ตามตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะ ที่คุณครูได้สอนไปเนาะ อย่างเช่นข้อ 1 นะคะ ข้อ 1 15 ลบ 4 นะคะ เด็กๆก็วาดรูปมา 15 ภาพนะคะ ลบ 4 เด็กๆก็วาดแทนจำนวนเลย เหมือนในตัวอย่างที่คุณครูให้เลยนะคะ เหลือเท่าไหร่เด็กๆก็ตอบมาให้คุณครูนะคะ ทำตามตัวอย่างเลยนะลูกนะ อ่ะวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ